สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมลงทุนDayนะครับผมอ่าวันนี้เราเอาทุนมาที่
เริ่มวางเดิมพันค่ะ
สี่หมื่น บาทนะครับผมอย่างที่บอกนะเราจะเก็บกำไรกันวันละหมื่นหรือ ห้าพัน อ่ะ
Wow.
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับผมว่าเราอ่ะเราตั้งเป้าไว้ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมอ่ะไม้แรกเรายัดไปที่ player สองพันนะครับผม
หมดเวลาวางเดิมพันค่ะ
อ่ะสัก สี่หมื่นห้าถึงห้าหมื่นไป โอเค
Player สี่แต้ม
เก้ามา
Banker หกแต้ม
โอ้แปดโอเคอยู่ครับผม
Player แปดแต้ม
อ่าไม้แรกก็บวกสวยๆนะ
Banker หกแต้ม Player ชนะ
อ่าโอเค สวยๆครับไม้แรกเนาะเสียดายลงน้อยไปหน่อยอ่ะไม้ต่อไป
เริ่มวางเดิมพันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปรับเงินแป๊บหนึ่งอ่าอ่าไม้นี้อืมถ้าดูตามเขาผมว่าน่าจะ banker นะ banker อ่าเอาไปสักพันสามแล้วกันไม่ค่อยชัวร์นะครับผมอ่าลง banker ไปที่พันสามนะ
หมดเวลาวางเดิมพันค่ะ
ฟรึบโอเคผีมา
Player ศูนย์แต้ม
สาม
Banker สามแต้ม
มาหกเข้ามา
Player สี่แต้ม
ฟึบโอเคปอกเก้านะครับผม
Banker เก้าแต้ม
อ่าสวยๆ
Banker ชนะ
ผมจะไหลตามเขาไพ่ไปเลยนะไม้ต่อไปน่าจะเป็น player นะครับผมจะได้ลงน้อยไปหน่อยนะ
เริ่มวางเดิมพันค่ะ
อ่า player อันนี้ก็ไม่ค่อยชัวร์นะถ้าดูตามเขาไพ่ไปนะครับผมตามที่มันเคยออกก่อนหน้านะสักพันห้าแล้วกันนะครับค่อยๆเล่นครับผมไม้ไหนมั่นใจแล้วก็ยัดเลยฮะไม้นี้ไม่ชัวร์แต่ถ้าไม้นี้ออก player ก็ไม้ต่อไปน่าจะยัดไม้หนักได้ครับผมอ่ะ
หมดเวลาวางเดิมพันค่ะ
มา ไม้ที่สามยังไงฟึบ
Player สี่แต้ม
ห้ามาห้า
Banker หนึ่งแต้ม
โอ้ผีว่ะ
Player สี่แต้ม
โอเคได้ลุ้นอยู่ครับผม
Banker หนึ่งแต้ม
อือหือผีเข้าไป
Player สองแต้ม
โอ้โหไม้นี้โดนนะ
Banker หกแต้ม
banker ไหลเหรอ
Banker ชนะ
อืมไม้นี้ผมว่าน่าจะ player นะจัดไปเลยสองพันโอเคครับมาดูกัน
เริ่มวางเดิมพันค่ะ
มา
หมดเวลาวางเดิมพันค่ะ
Player ผีมา
Player ศูนย์แต้ม
มาเก้ามาเก้ามา
Banker ศูนย์แต้ม
โอ้โหผีผีติดกันสามใบเลยเหรอวะ
Player ศูนย์แต้ม
โอ้โห เลด
Banker แปดแต้ม Banker
อ่ะกลับมาทุนนะครับผม มานี่ผมว่า Player น่าจะมาแล้วล่ะ
เริ่มวางเดิมพัน
ยัดไปเลยครับผมห้าพันนะ ผีติดกันสามใบทำไปได้ อ่ะไม้นี้ Player ห้าพันนะครับผม แต่คนลง Player เยอะนะไม้เนี้ย ถือว่าอ่าวเรื่อง อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับผม
หมดเวลาวางเดิมพันค่ะ
ไม้แรก เอ้ยไม่ใช่ไม้แรกสิใบแรก ใบแดง อ่ะมาสามครับ
Player สามแต้ม
โอ้เข้ามาเก้าหกมา
Banker เก้าแต้ม
เชี่ยมเขาเจ็ดให้กู
Player ศูนย์แต้ม
โอ้โห
Banker เก้าแต้ม
แองเกอร์ไหลเหรอวะ
Banker ชนะ
ไอ้เหี้ย เปลี่ยนเลย หนักข้อ เปลี่ยนห้องฮะ มาเดี๋ยวมาเล่นกับพ่อหนุ่มดีกว่านะ
Player สามแต้ม
ตามทุนนะครับผมตอนนี้โดนไปห้าพันแล้วนะ
Banker สามแต้ม ผลคือเสมอ
ไม้นี้ผมว่าจะจัดหนักเลยนะครับผมเสมอเหรอ อืมผมว่า
เริ่มวางเดิมพัน
ไอ้ไม้ก่อนๆมันน้ำเงินแล้วก็เสมอแล้วก็น้ำเงิน อันนี้มันแดงแล้วก็เสมอก็ต้องยัดแดงสิครับผมจัดไปเลย หมื่นห้า จัดไปเต็มๆ ไม้นี้แหละกู้ชีพครับผม เป็นไม้กู้ชีพของเรานะ อ่ะ
หมดเวลาวางเดิมพัน
เปิดไพ่ ฟึบ มาสามเรามาเท่าไหร่
Player สามแต้ม
โอเคมาแปดครับผม
Banker แปดแต้ม
ผีมาผีมาจบจบไปผีผี
Player สี่แต้ม
โอ้ยหกเต็มอ่ะผีเข้ามึงไป โอเคได้อยู่ครับผม
Player ห้าแต้ม
ไม้นี้ชิวๆสี่
Banker ชนะ
โอ้โหขาดอีกแค่แปดร้อยเท่านั้นนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูการไม้สุดท้ายจะรอดหรือเปล่านะครับผม
เริ่มวางเดิมพัน
อ่า น้ำเงิน ตามเขาไพ่ก็ต้องน้ำเงิน มามาน้ำเงิน พันสองไป อ่า ใส่ห้าสิบบาทได้ปะ ไม่ทัน
หมดเวลาวางเดิมพัน
ไม่เป็นไรมา ลง Player นะครับผมพันสองนะ อ่า มาเจ็ดครับ
Player เจ็ดแต้ม
อืมเจ็ดเท่าเหรอสองมา
Banker เจ็ดแต้ม
สอง อุ้ย แต้มกูลด
Player ห้าแต้ม
โอ้โห มันเจ็ดเหรอ
Banker เจ็ดแต้ม
พลิกได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ อ่ะ ไม้นี้โดนนะครับ
Player แต้ม
แม่งดัน Banker ไหล
Banker ชนะ
จะถึงเป้าอยู่แล้วนิดเดียวเอง
เริ่มวางเดิมพัน
ถ้าไม่โดนหักค่าน้ำก็ถึงเป้าไปแล้วนะ เฮ้ย อ่า Banker ไหลเหรอ อ่ะ ไหลก็ตามซะหน่อยละกัน อ่า แอปไปสามเลยแล้วกันนะ มา Banker สามพันนะครับผม ชนะก็น่าจะครบตามเป้านะ
หมดเวลาวางเดิมพัน
ยังไงไม้นี้
Player ศูนย์แต้ม
อืมหน้าสวย
Banker แปดแต้ม
ผีมา ผีตีกันสามใบอีกหน่อย
Player ศูนย์แต้ม
ไอ้เหี้ย มา เหลือสี่แต้มครับผม
Banker สี่แต้ม
ผีไปมึง อ่า เราได้อยู่นะ เรียบร้อยฮะ
Player สามแต้ม
เอ้า ยังจะเปิดอีกเหรอ เอ้า ก็เก้าดิครับ กินเต็มดิฮะ
Banker เก้าแต้ม
แบบนี้
Banker ชนะ
โอเค อ่ะ ครบตามเป้าแล้วนะครับผมอ่าวันนี้ก็เข้ามาที่
เริ่มวางเดิมพัน
สี่หมื่น นะ ลงแถมแถม ลงแถมแถม อ่า วันนี้เข้ามาที่ สี่หมื่น นะครับผม อ่า ก็ทำกำไรเพิ่มขึ้นมาอีกหมื่นหนึ่งได้ตามที่ตั้งไว้นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูไม้แถมแล้วกัน เล่นไม่หยุดเดี๋ยวมันเป็นยังไง จะได้แถมหรือเปล่า ได้ค่าขนมเพิ่มหรือเปล่า ไม้สุดท้ายนะครับผม
หมดเวลาวางเดิม
เพราะตอนนี้เราถึงเป้าแล้วนะ เล่นแบบมีสตินะฮะ
Player
ค่อยๆเล่นไป โอ้มาเก้า
แต้ม Banker เก้าแต้ม
ผีไหม ผีไหม
Player เจ็ดแต้ม
ปึ๊บ โอเค พอแปดได้อยู่ครับผม
Banker แปดแต้ม
อ่า
Banker ชนะ
ได้เพิ่มมาอีกแปดร้อยห้าสิบห้าบาท อ่า กำไรมาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสองบาท อ่า ประมาณนี้ อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วกัน
เริ่มวางเดิมพัน
ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ่า โอเค วันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ